สวัสดีครับกราบสวัสดีแฟน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนัก รายการศึกมวยดีวิถีไทยครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่ายทอดสดทางช่อง แปด นะครับ กดหมายเลข ยี่สิบเจ็ด เริ่มชกเวลาเที่ยงตรงนะครับ คู่แรกนะครับ ก่อนเวลา หนึ่ง คู่นะครับ แล้วก็เข้าสู่ช่วงถ่ายทอดสดทางช่อง แปด ก็เที่ยงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ ณ เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับ สี่คู่ในรายการนะครับ ผมจะมาให้ทัศนวิจารณ์พอได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่าน ก่อนอื่นครับเราไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปให้ทัศนวิจารณ์กันนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา คู่แรกประจำรายการครับเป็นซีอุยเสี่ยหนุ่มกัลยาครับ พบกับเจ้าเหล็กเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่คำล่าครับ คู่นี้เวทพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์นะครับ คู่สองเป็นเจ้าเด่นหลายแก้วสิทธิ์นายกดำครับ พบกับเจ้าเปรมพยัคฆ์พยัคฆ์เมืองชนครับ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์นะครับ คู่ที่สามรองคู่เอกครับสลาตันโตโยต้าระยอง พบกับเจ้าวันชนะโบเมืองพาน คู่นี้ หนึ่งร้อยสามสิบหก ต่อ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับ ฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้ สอง ปอนด์ คู่ที่สี่คู่เอกก็เป็นเจ้าเหนือธรณีพุทธประชาชื่นครับ เจ้าว่านนะครับ พบกับเจ้าขุนหารดาบทิศบางรัก ข้ามศึกข้ามสายมาจากสายเพชรยินดีนะครับ คู่นี้ หนึ่งร้อยแปด ปอนด์นะครับ ฝากกันกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวย จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์ กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับ รวมลึกข้อมูลมวยเลยราคาครบวงจรนะครับ ฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้ คู่แรกประจำรายการนะครับซีอุยเสี่ยหนุ่มกัลยาครับ พบกับเจ้าเหล็กเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่คำล่าครับ คู่นี้เวทพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์นะครับ เป็นเวทปล่อยๆนะครับ ฝ่ายน้ำเงินมาเข้าเวรแทนเจ้าสันโต๊ดเล็กนะครับ ไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงครับ ฝ่ายแดงในซีอุยเสี่ยหนุ่มกัลยาครับ หรือว่าลูกเขาวังนะครับ มวยจาก จังหวัดอุดรนะครับ อา อายุ สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ซ้อมอยู่ที่ต่อยที่พรนะครับ ที่จังหวัดอุดร อยู่กับพวกตวงทรัพย์ชูทรัพย์นู่นแหละครับ ก็เป็นมวยขวามวยหมัดครับ ต่อยมา สามสิบ กว่าไฟต์นะครับ สามไฟต์หลังสุดมีชนะคะแนนซุปเปอร์เจ๋งสิทธิ์ออสการ์ ชนะนอกยกสี่ สองพยัคฆ์สอสลินทราที่อุดร ชนะนอกยกสาม ซุปเปอร์เจ๋ง อ่าสิทธิ์ออสการ์ครับ ที่กองทัพอากาศดอนเมืองช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา คู่ชกเป็นเจ้าเหล็กเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่คำล่าครับ หรือว่าสิทธิ์พัฒนาครับ มาเข้าเวรแทนเจ้าซันโตสเล็กนะครับ มวยเพชรบูรณ์ ซ้อมอยู่ที่สิทธิ์ผู้ใหญ่คำล่าที่จังหวัดเพชรบูรณ์นู่นแหละครับ สิบแปด ปีครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ ได้สูงได้ลอยนะครับ ต่อยมา สี่สิบ กว่าไฟต์นะครับ เป็นมวยประเภทมวยขวาสูงยาวนะครับ ครบเครื่องครับ แต่ว่าเป็นมวยที่โดนไม่ค่อยได้นะครับ ชนะนอกยกหนึ่งครับ เพชรนำโชคธนพลรีสอร์ทที่ราชดำเนินครับ ชนะนอกอ่าแล้วก็มาแพ้นอกยกสองราวีลูกสวนที่ เวทีมวยอ้อมน้อยนะครับ แพ้นอกยกสองศิลาทองสิทธิ์ชัยโยครับ ที่ราชดำเนินช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับเป็นน้ำหนักจะว่าปล่อยๆก็ไม่เชิงนะเพราะว่าซีอุยเนี่ยเขาต่อยไว้ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเองนะครับส่วนเจ้าเหล็กเพชรเนี่ยจะต่อยเวทใหญ่กว่านิดนึงนะครับเหล็กเพชรเนี่ย เขาจะต่อยเวทอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าแล้วนะ เมื่อเช้าเนี่ยขอไปครับเมื่อวานครับชั่งน้ำหนักตอนเย็นนะครับก็ต่อยวันนี้ฝ่ายแดงเนี่ยเจ้าซีอุยเนี่ยมาน้ำหนักขาดประมาณสัก ศูนย์จุดแปด มา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสอง นะครับส่วนเจ้าเหล็กเพชรเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหนึ่ง ครับก็เกือบจะผ่านเลยก็ลดแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง สบายสบายเรทราคายังไม่เปิดนะครับคู่นี้น้ำหนัก น้ำหนักรูปร่างช่วงชกเหล็กเพชรดูได้เปรียบครบวงจรนะแต่ว่ามาเข้าเวรแทนของเดิมๆพื้นเพเดิมๆก็เป็นมวยที่โดนไม่ค่อยได้ด้วยนะครับคู่นี้ต้นๆยังไงก็ต้องลุ้นไปที่ซีอุยก่อนแหละครับหนักแรงทุกลูกเตะขาเจาะยางต่อยหมัดลุ้นก่อนได้เผลอๆในลุ้นนับลุ้นน็อกเลยนะครับ คู่ที่สองครับเป็นคู่ที่เข้าสู่ช่องถ่ายทอดสดทางช่องแปดนะครับเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปนะครับเด่นหลายแก้วศิษย์นายกดำพบกับเสาหน้าพยัคฆ์เมืองชนครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับน้ำเงินมาเข้าเวรแทนนะครับ ฝ่ายแดงก็คือเจ้าเด่นหลายแก้วศิษย์นายกดำ มวยตัวนี้ก็ชื่อเจ้าเด่นแหละครับก็เป็นคนเขาเรียกว่าหมู่บ้านหลายแก้วนะครับก็เลยเป็นเด่นหลายแก้วนะมวยเชียงใหม่ อมก๋อยนะครับศิษย์นายก ซ้อมอยู่ที่ศิษย์นายกดำที่เชียงใหม่อายุยี่สิบสามปีนะครับรุ่นพี่ครับหนึ่งร้อยหกสิบเป็นมวยบู๊ตามสไตล์มวยเหนือเลยครับเตะขาต่อยหมัดบู๊ดุดันครับลำหักลำโค่นดีประเภทเดินถึงตัวตลอด มีชนะคะแนนเจ้ายูโรสอประวัติเมืองที่กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับแล้วก็มาพลิกแพ้นอกยกห้าเหล็กขึ้นรูปเกียรติไพศาลที่กองทัพอากาศ แล้วก็มาชนะคะแนนเหล็กขึ้นรูปเกียรติไพศาลที่กองทัพอากาศดอนเมืองหกเมษายนที่ผ่านมาไฟที่พลิกแพ้น็อกเนี่ยน่าจะเป็นการโดนเตะก้านคอพลิกแพ้ประมาณสัก น่าจะร้อยละบาทนะ คู่ชกครับเป็นเจ้าเสาหน้าพยัคฆ์เมืองชนครับมาเข้าเวรแทนน่าจะเป็นเข้าเวรแทนเจ้าเหล็กขึ้นรูปนี่แหละก็มวยกรุงเทพมหานครนี่แหละครับสิบห้าปีหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรเป็นมวยเข่านะครับเปิดเกมเดินบู๊เดินชนท้าดวลชวนแรกครับวงในล็อกรัดมาตีปั้มตีเหนียว มีแพ้คะแนนกะเหลี่ยงไทยกอเพชรสุทธิพงศ์ที่อ้ออาที่กองทัพอากาศแพ้นอกยกหนึ่งหนุมานพรฉิมพีที่กองทัพอากาศแพ้แบงค์ชาติเทศบาลตำบลกุดน้ำใสที่กองทัพอากาศดอนเมือง เมื่อวันที่ยี่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมา คู่นี้ปกติต่อยยังไม่ถึงร้อยปอนด์ทั้งคู่หรอกประมาณ สี่สิบสี่ สี่สิบห้ากิโลทั้งคู่นะไฟนี้ก็เป็นไฟปล่อยๆน้ำหนักสอบเมื่อวานเนี่ยฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบนะได้เปรียบประมาณเกือบสองปอนด์นะครับเพราะว่าเด่นหลายแก้วมาน้ำหนักสักเก้าสิบเก้ากว่านะส่วนเจ้าเสาหน้าเนี่ยก็มาเวทปล่อยๆเลยเพราะว่ามาแทน คู่นี้เรทราคายังไม่เปิดนะครับต้นๆ ความเป็นมวยฝีมือคู่นี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเพราะว่า เจ้าเด่นหลายแก้วเนี่ยเป็นมวยบู๊ตามสไตล์สายเหนือแหละครับเดินบู๊เดินชนส่วนเจ้าสุกเสาหน้าเนี่ยก็เป็นมวยเข่า คู่นี้โดนต่อโดนทีต่อทีเนี่ยลูกหนักลูกแรงกระดูกการผ่านมวยชื่อมวยไม่ห่างหรอกแต่ว่ากระดูกคนเนี่ยผมมองว่าเด่นหลายแก้วเนี่ยเขาใหญ่กว่าคือเหมือนเหมือนคนโตต่อยกับเด็กอะ โดนต่อโดนทีต่อทีลูกบูลูกสู้ลูกเขาเรียกว่าลูกหนักลูกแรงเนี่ยเด่นหลายแก้วถือว่าดีกว่าคู่นี้ผมชอบที่เด่นหลายแก้วนะผมมองว่าโดนต่อโดนดีกว่า คู่ที่สามครับรองคู่เอกครับสลาตันโตโยต้าระยองครับพบกับเจ้าวันชนะโบเมืองพานครับคู่นี้หนึ่งร้อยสามสิบหกกับหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์นะครับฝ่ายแดงต่อให้สองปอนด์เพื่อความเหมาะสมนะครับ ฝ่ายแดงครับสลาตันโตโยต้าระยองครับหรือว่าปอมนชัยจิตเมืองนนท์ตัวเดียวกันนั่นแหละครับมวยตัวนี้ก็ยี่สิบเจ็ดปีแล้วครับคนชลบุรีนะครับซ้อมอยู่ที่เพชรบ้านบึงนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรเป็นมวยขวามวยบู๊ครับมีทุกลูกเลยเตะขาต่อยหมัดอาวุธหนักอาวุธแรงกระดูกการผ่านมวยชื่อมวยดีมากแต่ว่าหายไปนานนะครับช่วงนี้ผมไม่รู้ว่าเหมือนจะไปเคลื่อนไหวอยู่แถวเขมรกัมพูชาถ้าเป็นส่วนใหญ่นะเพราะว่าในเมืองกรุงในประเทศไทยเนี่ยหายไปตั้งแต่ปีหกเจ็ด สามไฟหลังสุดครับมีชนะคะแนนเจ้าเหินฟ้าสอดำริที่ชลบุรีครับแพ้นอกยกสองลูก้าเซเว่นมวยไทยที่จังหวัดระยองครับ ล่าสุดเนี่ยน่าจะไปต่อยที่โคราชนะชนะเพชรสีคิ้วแล้วก็ไปต่อยที่กัมพูชานะครับประมาณสักสองไฟฟอร์มหลังไม่มีจริงๆส่วนคู่ชกครับวันชนะโบเมืองพานหรือว่าเพชรเชียงลุงครับมวยเชียงรายนะครับซ้อมอยู่ที่โบเมืองพานที่จังหวัดเชียงรายครับยี่สิบสองปีนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรได้สูงได้ลอยกว่าชัดเจนเลยเป็นมวยเข่าครับเปิดเกมเดินบู๊เดินชนล็อกลัดมัดตีปั้มตีได้ใหญ่ยิงแต่ว่ากระดูกการผ่านมวยชื่อมวยเนี่ยเป็นรองกันค่อนข้างเยอะครับ มีชนะนกยกสามครับเสือเพชรเกียรติชัดชัยที่กองทัพอากาศดอนเมืองชนะเพชรสองคมตลาดคนเดินเพลินเมืองชนที่กองทัพอากาศดอนเมืองเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนปีหกเจ็ด หายไปนานเหมือนกันครับ คู่นี้เนี่ยถ้าพูดถึงเบอร์มวยชื่อมวยเนี่ยถือว่าห่างกันพอสมควรนะอยู่ที่สภาพร่างกายแหละแต่ก็อย่างว่าครับมวยทุกวันนี้กินกันที่สภาพร่างกาย เจ้าสลาตันเนี่ยโตโยต้าระยองเนี่ยน่าจะมีเกือบสองร้อยแล้วนะต่อยมวยมาเนี่ยส่วนเจ้าวันชนะเนี่ยประมาณสักห้าสิบกว่าไฟ เลทราคายังไม่เปิดนะครับคู่นี้ก็ต้นกับปลายแหละนอกกับในครับต้นต้นในสลาตันลุ้นลูกหนักลูกแรงก่อนได้มีหมัดมีศอกมีเตะก้านคอลูกหนักลูกแรงเนี่ยสายต่ำถือว่าลุ้นก่อนได้เลยส่วนเจ้าวันชนะวันนี้ต้องอาศัยความใหญ่อาศัยความเขาเรียกว่าได้เปรียบน้ำหนักสองปอนด์ได้เปรียบเรื่องสภาพร่างกายความหนุ่มความสดเนี่ยต้องบดต้องบี้ให้คู่ชกยุบย่นให้ได้แต่ถ้ารุ่นพี่ไม่หมดแรงเลยผมมองว่าลุ้นเหนื่อยคู่นี้ยังไงก็ต้องเข้าไปที่สลาตันก่อนลุ้นก่อนได้ครับสายต่ำมีสิทธิ์ทำงานนะครับ ส่วนคู่ที่สี่คู่เอกประจำรายการครับเป็นมวยต่างศึกต่างสายนะครับเหนือธรณีพุทธประชาชื่นพบกับเจ้าขุนหารดาบติดบางรักนะครับข้ามศึกมาจากสายเพชรยินดีนะครับคู่นี้หนึ่งร้อยแปดปอนด์ ส่วนฝ่ายแดงครับเจ้าเหนือธรณีพุทธประชาชื่นศิษย์กำนันลือชห้าพยัคฆ์ดีจีแชมป์หนึ่งร้อยแปดปอนด์เวทีมวยอ่ามวยดีวิถีไทยนะครับมวยร้อยเอ็ดซ้อมศิษย์กำนันหนึ่งที่ชัยนาท อายุสิบหกย่างสิบเจ็ดปีนะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับดาวรุ่งฟอร์มสดเจ้าบ้านครับต่อยที่นี่ประมาณสักหก เจ็ด แปดไฟต์นี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะ หน้าเสือบรรยากาศสภาพแวดล้อมดีกว่า ต่อยกลางวันสม่ำเสมอกว่าฝีมือความเป็นมวยสองแข้งสองกาดมีนอกมีในวงในนี่มีลูกเสียบยาไส้แรงๆด้วยนะ สามไฟหลังสุดครับมีชนะเพชรตองเก้าพัชรายิมที่กองทัพอากาศชนะหยกเพชรศิษย์พัฒนาที่กองทัพอากาศในการชิงแชมป์มวยดีวิถีไทยนะครับแล้วก็ล่าสุดมาชนะคะแนนเจ้าวันวิชิตสมคิดการดียิ่งที่กองทัพอากาศดอนเมืองสามมีนาคมที่ผ่านมา คู่ชกเป็นเจ้า คู่ชกเป็นเจ้าขุนหารดาบทิศบางรักครับไกรศิลปบ็อกซิ่งยิมตัวเดียวกันก็มาเยือนนะครับมวยศรีสะเกษซ้อมอยู่ที่กาญจนบุรีที่ดาบทิศบางรัก ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเป็นมวยซ้ายฝีมือเข่าครับนอกได้ในดีแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยแพ้รวดเลย ต่อยมา ห้าหก ไฟเนี่ยชนะแค่ไฟเดียวนะครับ ชนะยกสองแป๊บซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่รังสิตแพ้คะแนนเพชรพอใจบาทุ่งเขาหลวงที่รังสิตแพ้เสือดำอเพชรขุนศึกที่รังสิตนะครับยี่สิบสองเมษายนที่ผ่านมา คู่นี้เลทราคายังไม่เปิดนะครับเมื่อวานน้ำหนักมาสอบเนี่ยขาดด้วยกันทั้งคู่นะครับคนละหนึ่งอ่าคนละ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง นะครับขาดไม่เยอะนะครับ คู่นี้เอาแบบโดยรวมเลยนะ หนึ่งเลยก็คือเจ้าถิ่นเจ้าบ้านหน้าเสือบรรยากาศสภาพแวดล้อมเหนือธรณีดีกว่า ฟอร์มหลังเหนือธรณีก็สดกว่า หก เจ็ด แปด ไฟต่อยที่นี่ยังไม่แพ้ใครเจ้าบ้านด้วยนะครับวันนี้ถือว่าได้เปรียบเรื่องเจ้าบ้านได้เปรียบหน้าเสือบรรยากาศเวทพิกัดน้ำหนักก็ถือว่าได้เปรียบนะครับวันนี้ก็ถือว่าต่อยกลางวันด้วยเวทน้ำหนักปล่อยๆวันนี้ก็ถือว่าใหญ่กว่านะครับประมาณห้าสิบห้ากิโลนะเหนือธรณีส่วนเจ้าขุนหารเนี่ยเต็มที่เนี่ยประมาณสักห้าสิบเอ็ดกิโลต่างกันในสี่ถึงห้ากิโลเลยนะคู่นี้ก็มันสวนไม่ได้ครับคู่นี้ผมมองว่าทุกสำนักเนี่ยต้องอยู่ที่เหนือธรณีแน่นอนคู่ขี้สูสีราคาไปก่อนมวยนี่เตะตั้งการ์ด ยังไม่ออกอาวุธเนี่ยราคายังไงก็ไปก่อนแน่นอนคู่ขี้สูสีบรรยากาศก็ได้เปรียบก็ถือว่า ครบวงจรครับคู่นี้ถือว่าสวนไม่ได้เลยชอบไปที่เจ้าเหนือธรณีพุทธประชาชื่นครับจะชนะขุนหารดาบทิศบางรักชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปว่านักมวยชอบสามดาวแล้วก็ห้าดาวประจำรายการให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่าน สามดาวประจำรายการวันนี้ส่วนตัวผมชอบที่เจ้าเด่นหลายแก้วสิทธิ์นายกดำนะครับน้ำหนักอาจจะมาขาดเยอะหน่อยครับเมื่อวานแต่มวยคู่นี้กินกันที่ลูกหนักลูกแรงครับเด็กกับผู้ใหญ่ต่อยกันน่ะน้ำเงินมาแทนด้วยโดนต่อโดนทีต่อทีวันนี้ผมมองว่าดีกว่าจะชนะเจ้าเสาหน้าพยัคฆ์เมืองชนเป็นมวยชอบสามดาวห้าดาวไปที่คู่เอกครับเจ้าถิ่นเจ้าบ้านครับเหนือธรณีพุทธประชาชื่นนอกในถือว่าจัดจ้านมากๆตัวนี้ที่สำคัญหน้าเสือบรรยากาศตัวเงินแรงมากๆวันนี้ผมมองว่าจะชนะทางด้านเจ้า ขุนหารดาบทิศบางรักได้นะครับเป็นมวยชอบห้าดาวสรุปมวยชอบทั้งสี่คู่ในรายการศึกมวยดีวิถีไทยวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมสองห้าหกแปดคู่แรกประจำรายการชอบไปที่เจ้าซีอุยเสี่ยหนุ่มกัลยาครับคู่สองชอบเด่นหลายแก้วสิทธิ์นายกดำคู่ที่สามชอบไปที่สลาตันโตโยต้าระยองคู่สี่คู่เอกชอบเหนือธรณีพุทธประชาชื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆรวยๆขอบพระคุณครับ